ตอนนี้อวบอัน
เมื่อก่อนเป็นไงพี่หลวงตาอยู่ห้วยเรือพี่
อ๋อตัวผอมๆค่ะเล็กๆดำๆดำดำประมาณนั้นแต่มาเจอก็เลย
ไม่ใช่ดำธรรมดานะดำดำ อ๋อ
ตอนนั้นก็คิดส่วนกันมันขึ้นไปจากนั้น
นึกว่าเอ๊ะใช่คนเดียวกันไหมใช่รูปเดียวกัน
อ๋อสงสัยใช่ไหม
บัดแล้วผมก็คิดฮอดอาจารย์เล็ก
สงสัยก็เลยตามมา
แต่ชื่อคล้ายกัน
ไหลอยู่เพิ่นไปอยู่ไสอาจารย์
แต่ชื่อใช่
ดวงใจ
สินทรัพย์
ใช่
ไม่บอกเลยว่าอยู่นี่ไม่มาเพราะเพื่อนมาเนี่ยก็เลยมาเนี่ย
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนก็เลยว่า
เมื่อวานที่มากราบหลวงตาเนี่ยเนี่ยค่ะที่ว่าอยู่ผอค่ะแล้วก็มากราบหลวงตาที่เมื่อวานโยมมา
ก็ไปถามไปถามตอนใส่บาตรก็ว่าแต่ก่อนหลวงตานั่นอยู่วัดห้วยเรือ
ขึ้นมา
อ่า
ใช่ค่ะก็เมื่อเช้ามาใส่บาตรเขา
ก็เลยแฟนเขาก็เลยเพิ่งนึกได้
เนี่ยมามา
อ๋อ
เขาก็เลยตามมา
นอนบ้านเขานี่แหละค่ะ
ว่า
อ๋อ
มาดูซิว่าใช่
ก็เลยถามว่าใช่
องค์จริงไหม
อ๋อ
หลวงตาไหมเจ้าคะเลยบอก
องค์เดิมไหม
องค์เดิมไหม
ไปดูกัน
ใช่ใช่ พระรูปเดิมที่เคยเจอ
ไปดูกัน
ประมาณกี่ปีแล้วพี่ที่ไม่ได้เจอหลวงตาเนี่ย
สิบเก้าค่ะ
โอ้โห ตั้งแต่หลวงตาบวชครั้งแรกรู้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สึกออกไปแล้วก็กลับมาบวชใหม่
ค่ะตอนสึกก็ไม่บอกใคร
แล้วสึกตามไม่ออกเลยทีนี้
ไม่ไม่เล่าให้ใครฟังไม่มีใครรู้หรอก
ไม่ไม่
สึกตามไม่ออกเขาบอก
ไม่มี
คือ <laughs> ตามไม่ออกไป
ไม่ออกมาสึกเอาไปมาสั่น
เขาบอกว่า
ใช่
เนี่ยคนจะ
ไม่ออกมาสึก
ค่ะ
ร่ำลือเรื่องเนี้ย
เอาไป
เอ
ก็
ที่จริง
อ
เลย
แม่นครับ
อ่ะ หลวงตานี่ปฏิเสธทุกคนเลย
ก็เลยว่ามาก็อ๋อรูปเดิม
นะคะ นะคะ
อ
เราบวชเราสึกไปเรา
ค่ะ
ืม
ก็ไปภาวนาอยู่
ค่ะ
แถววิเชียรบุรีบึงสามพันเป็นโยมเนี่ยเป็นพระขาว ฮะ
หลวงตาสึกก็ยังปฏิบัติธรรมอยู่นะ
ค่ะ
สร้างวัดเยอะ
แต่ว่าเสียงเบายังคือเก่า เสียงเบาคือเก่า
พอนึกได้ว่าสินทรัพย์สินทรัพย์เออพระอาจารย์เหมือน
แต่ว่าหน้าตาก็เปลี่ยนไปมาธรรมดาเนาะครับเนาะมันไปตามวัย
เหมือนเคยเคยเจออยู่ที่ห้วยเรือ ก็เลยแฟนก็เลยว่าน่าจะใช่องค์เดียวกัน
อ๋อ
<laughs> เลยมา มาให้เห็นจริงๆค่ะให้เห็นจะๆว่า
ยืนยันเลยนะ
ยืนยันว่าถูก
เพราะว่า
เออ
ต้อง
ตอนเทศวัดแรกๆอะพี่สาวผมที่ขับวันใจเลิศที่คนไหนอยู่บ่
ใช่ใช่ใช่
เออแต่คู่มือยังขับอยู่คือเก่าครับครับ
แล้วเป็นไงพี่
ไม่ธรรมดา
จากวันนั้นถึงวันนี้หลวงตาเป็นไง
โอ้ก็
หน้าตาดีขึ้น
ก็ครับยังยังมีเขาเดิมอยู่ครับ
เท่าเดิมนะ
ครับผม
ตอนที่เจอหลวงตาครั้งแรกผอมละละ
พร้อมครับ
กี่กิโลอาคิด
ตอนนั้นก็ ตอนนั้นก็อยู่อยู่วัดศรีแสงธรรมเนาะตอนนั้นก็มีพระอาจารย์ฮอต
ประมาณห้าสิบ เออ มาแต่นี่เขาเป็นพระครูเขาเป็นพระราชแล้วนะตอนนี้เจ้าคุณแล้ว
มีพระอาจารย์แล้วก็ ครับ
อื
ครับเป็นท่านเจ้า
อ่
ม
คุณ
าเป็นเจ้าคุณแล้วแต่กูก็ไม่เรียกเจ้าคุณอยู่เหมือนเดิม
อ๋อแสดงว่าเป็นพระร่วมรุ่น
แต่ว่าเพิ่นก็เป็นพระก่อนอยู่เนาะครับเพิ่น
ค่ะ
ก่อนก่อนเยอะ
บวชก่อนอยู่ครับพรรษาเพิ่นก็แก่กว่า
ค่ะก็หน้าตาสดใสขึ้นค่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็มีมี
ก็ บุญบารมีอาจจะเพิ่มพูน
อาจารย์เที่ยงนะครับอยู่น้ำกัน ผมก็จำบ่ได้
จากที่ท่านได้ได้
มันเป็นรุ่นบุกเบิกผมก็
ผมบอกไว้นะคะว่าต้องสึกก่อนคือตัดตัดกรรมก่อนว่างั้น
มัน วัดวัดนั้นเฮ็ดเฮ็ด
ใช่ใช่
เถอะเนาะ
แต่ปีใดนะ
ใช่ใช่หลวงต
ถึงจะ
แต่ปีใดมันวัดที่
า
ใช่
จังครับ
เอ่อท่าน
เอ่อวัดนั้นเห็นก่อนเพราะว่าก่อนหลวงปู่สุ
ที่ท่านพูดเล่าเรื่องตัวเองอ่ะเกี่ยวกับ
ค่ะ
องค์แรกหลวงปู่สุ
ส่วนตัวท่านนะเนาะ
ก่อนหลวง
ค่ะ
คือ
ปู่สุอีกมันมันจะมี
เขาเรียกอะไรอ่ะ
มีพระที่มาจากทั้งเชียงใหม่
กามราคะจริตอะไรนั่นแหละหลวงตาเยอะมาก
ใช่อืม ค่ะ
เพราะตอนนั้นผมพา
ใช่
นี่
คือ
นักเรียน
ก็แสดงว่า
เป็นกรรมเป็นกรรมท่าน
ชั้น
ใช่
ลูกเสือ
นี่ก็แสดงว่าบุญบุญเกิดและบารมีเกิดแล้ว
ผมเนี่ยพาเข้าไปในวัดนี่ พากัน
อืม
ถึงได้มาสร้างความเจริญณที่แห่งนี้
ไปกราบอยู่ครับ
แล้วพี่ได้ยินข่าวไหมข่าวที่มีปัญหากันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ค่ะก็เลยว่าจะมาขอจากพระอาจารย์นี่แหละ
ไม่ใช่ครับ
<laughs>
ข่าวที่ทางลบด้านลบของหลวงตาเคยได้ยินข่าวไหมแต่ตอนนั้นยังก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าพระองค์นี้
อ๋อค่ะค่ะได้ยินได้ยินค่ะ ก็ก็ก็รู้
ยังคลุมเครืออยู่
คุมเครือ
อ๋อคลุมเครืออยู่
ใช่
ครับ
ผมน่ะ
แต่ก็คิดว่า
รู้จักพระอาจารย์ท่านดีเพราะว่า
เมื่อเมื่อมีมารผจญก็
ตอนตอนที่ไปวัดเรื่องเนาะผม
เป็นการสร้างบารมีให้ตัว
อ๋
ได้ยินข่าวอยู่แล้วผม
เอง
อมาร
ก็เห็น
นะคะ
ไม่มีบารมีไม่
ตอนผมไป
ใช่
เกิดเออสาธุสาธุครับสาธ
ประมาณนั้นค่ะอืมค่ะ ถูกุ
ไปไปวัดสุภาพไปรอวัด
เฮ้
สุภาพรอวัด
แม่ออกเงินเพิ่งจอบฉันค่ะโอ้ยไม่ใช่ฉัน
แม่ แม่แม่นี่หัวเข่าไม่ดีเจ้าค่ะ
ไม่จะพานั่งรถกอล์ฟ
นั่งรถกอล์ฟไป
ไปไปไปเที่ยววัดไปเที่ยววัดอ่าไปเที่ยวรอบวัด
เออ
ไปไปกับหลวงตา
โอ้ยสาธุ
โอ้นานๆนะไม่
แม่ศิษย์เก่าพระไม่แต่หลวงตาต้อง
ไม่ยากมากนะที่กูจะพา
ไม่ใช่เพราะว่า
พา
ไป
อ่า
เที่ยวใช่ไหม
เพราะว่าแม่พี่นี่
อ่าสาธุสาธุไปพี่ไปพี่ไปไปไปหลวงตาอ่าไป
เอออะไรโทรศัพท์ใครวะเนี่ย
ของผมครับ
เมื่อวานนั่งเขาบอกตรงนี้มีตุ๊กแก
เตรียม
ใช่ไม่ค่ะอยู่ตรงนี้เลยข้างที่สีนี่เขาบอกอยู่ข้างบนนี่
ไม่เป็นไรเพื่อนกันชื่อ
มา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 
ชื่อ ชื่อกุ๊กกิ๊กน้องกุ๊กกิ๊ก
น้องกุ๊กกิ๊ก กับพี่ชูศรี
ไม่ใช่พี่ชูนี่เราจะดูเราจะดูศีลห้าอย่างเดียวว่าเราชอบ
สาธุสาธุครับสาธุครับ เอ อ
ใช่ไหมคะ
เอฟ ซี หลวงตาตั้งแต่สมัยห้วยเรือครับ ห้วยเรือเนี่ยโอ้ยบวชรุ่นแรกเลยนะ แล้วก็
รุ่นแรกห้วยเรือครับ
ใช่แล้วก็มาห้วยหลวง
ผมผมไปส่งไปส่งพระอาจารย์อยู่ที่วัดห้วยเรือ
อ่าไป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  วันนี้หลวงตาจะพาไปดูวัดพาไปชมวัด คนที่ เคยกล่าวคำปรามาสหลวงตานะนี่คือ พระสิ้นคิดหลวงตาสินทรัพย์นะครับ สาธุสาธุ ตอนนี้ญาติธรรมมากันเยอะเลยเดี๋ยวหลวงตาจะพาญาติธรรมไปชมวัดครับ ตามหลวงตาไปได้เลยนะ ตามหลวงตาไปได้เลย ผู้ชายนั่งหน้าได้ครับ โอ้โห ได้เหรอ ไม่ชนไม่ชนฝีมือฝีมือ แหมซีรีส์เจ็ดขับมาแล้ว นี่แหละครับพระสิ้นคิดที่ท่านเห็น